สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 26 มิถุนายน พศ 2563 นะคะ ก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลาค่ะ มาพบกับบรรยากาศ วันนี้อาจารย์เปลี่ยนเป็นใต้ต้นมะม่วงนะคะ ก็ หลาย ๆ ท่านที่ได้ติดตามชมอาจารย์มาเมื่อวานนะคะ ก็ทักมาหาอาจารย์เยอะมากเลยอาจารย์ คลิปของเมื่อวานหายไปไหนนะคะ พอดีเมื่ออาจารย์ไม่ค่อยสบายนะคะ นี่ก็ ช่วงนี้ไม่สบายบ่อยมากเลยค่ะ เนื่องด้วยมาจากอาจารย์พักผ่อนน้อยนะคะ แล้วก็ พออาการเริ่มดีขึ้นก็รีบมาอัดคลิปให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะคะ แล้ววันนี้อาจารย์ก็ขออนุญาตมาพูดดาวเด่นประจำวัน 6 ดวงเลยนะคะ ดวงแรกนะคะ เรามาเริ่มกันที่ดาว 7 ค่ะ ดาว 7 นะคะ หรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นเกษตร เกาะอยู่นวางลูกที่ 1 มีดาว 7 หรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปดาว 5 นะคะ ดาว 5 หรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นนิจเกาะอยู่นวางลูกที่ 1 มีดาว 7 หรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปดาว 4 ค่ะ ดาว 4 นะคะ หรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งเทสาตรีแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ 9 มีดาว 4 หรือดาวพุธเป็นเจ้านวาง และยังได้นวางบริสุทธิ์นะคะ ดาวเด่นตัวต่อไปดาว 6 ค่ะ ดาว 6 หรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่ 6 มีดาว 4 หรือดาวพุธเป็นเจ้านวาง ดาวเด่นตัวที่ 5 ประจำวันนี้คือดาว 3 นะคะ ดาว 3 หรือดาวอังคารนะคะ อยู่ในตำแหน่งราชาโชค และยังเป็นจุลจักรนะคะก็อยู่นวางลูกที่ 3 มีดาว 4 หรือดาวพุธเป็นเจ้านวาง ดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้คือดาว 0 ค่ะ ดาว 0 หรือดาวมฤตยูนะคะ อยู่ในตำแหน่งมหัทธโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ 7 มีดาว 6 หรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะ และเป็นประจำทุกวันค่ะ อาจารย์แอ้ก็จะคัดจาก 6 ดวงนะคะ เหลือ 4 ดวงค่ะ เด่นดวงแรกนะคะ 0 ค่ะ 3 นะคะ 7 ค่ะ 5 0 3 7 5 นำไปจับคู่ 2 จับคู่ 3 ตามที่ชอบได้เลยนะคะ และวันนี้สำหรับท่านใดที่ชอบตัวเดียวนะคะ อาจารย์ให้เด่น 0 ค่ะ นะคะ แล้วก็ระวังเบิ้ลในบางรัฐด้วยนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะ แล้วก็อาจารย์ขอแสดงความยินดีกับหลาย ๆ ท่านที่ได้ติดตามชมอาจารย์มา โดยตลอดเลย ได้รับความเฮงความปังกันทุกๆวันเลยนะคะ เพราะว่าดาวเด่นประจำวัน 6 ดวงของอาจารย์เข้าตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะคะ ท่านใดที่ได้อยู่ในกลุ่มไลน์ของอาจารย์ก็ได้รับเฮได้รับความสนุกสนานกันไปนะคะ เราเล่นตามกำลังเรานะคะ แล้วก็ ท้ายคลิปเดี๋ยวอาจารย์จะจับคู่ 2 คู่ 3 ไว้เป็นแนวทางไว้ให้สำหรับทุกท่านนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังทุกครั้ง ส่วนวันอาทิตย์ที่ใกล้จะถึงนี้ค่ะ วันอาทิตย์ที่ 28 มิถุนายนนะคะ หากท่านใดนะคะที่อยู่ใกล้สถาบันหรือ สะดวกในการที่จะเดินทางไปนะคะ ตรงช้างเอราวัณสามเสียนนะคะ ใกล้ๆกันนะคะ ก็สามารถไปร่วมบุญทำบุญเทกระจาดแจกทานอาหาร แล้วก็ให้ทุนการศึกษากับเด็กด้วยนะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน แล้วก็ไปเจอกับอาจารย์แอ้ได้ที่นั่นเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้แบบนี้ทุกๆวันนะคะ ก็ลาไปกับบรรยากาศใต้ร่มไม้แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ